เอานะครับผมตามคำสัญญานะครับ ผมมือนี่ร้านพ่อใหญ่หัวล้านนะครับ ผมเบิ้งผู้สาวเล่ารวดนะครับ ผมอันนี้จะเป็นสูตรข้าวผัดสูตรอ่าเมียรักเมียหลงนะครับ ผมเออผู้สาวรักผู้สาวหลงโอ้ยผู้สาวแต่ละคนนี่ว่าต่ำหนาดีอันนี้คือผู้แรกเด้อพี่น้องเด้อเอออันนี้พี่นี่เราผัดเขาให้ผู้สาวกินพูแล้วผัดเขาใส่เส้นพูแล้วโอ้ยอัดพริกลงไปนี่คือสูตรของเรานะเอาพริกนี่น่าจะสวดมาเก็ดมัดคือจังของสาวเบิ่งเด้อจังติดคักป่านนี้นะครับผมผู้สาวนี่อื้อดีเลยเออกูล่ะเบิ่งสูตรเราเนี่ยอัดผงนัวลงไปประมาณเครื่องถุงนะครับผมบ่นัวให้มันรู้ไปที่ล่ะเออเอาผัดให้มันเข้ากันบัดนี้พี่น้องเออ พอผัดเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วตามด้วยถั่วลิสงของเรานะครับโอ้ผู้สาวก็ซอยกันดีแห้งอัดเข้าไปนะครับ ผมบัดนี้ก็จึงถึงผักชีหอมถึงผักหอมแล้วหอมกับบ่ซอยนะครับ ผมเอาอัดลงไปนะครับ ผมอ้าวผัดให้มันเข้ากันอยู่แล้วโอ้คือแข็งแห้งเนาะอันจนได้จนได้ซักไม่อันจนได้ซักตะหลิวลงนะครับ ผมอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ใส่กระโปงเรียบร้อยนะนะครับ ผมโอ้แนวกินเขาเนี่ยโอ้สูตรเมียรักเมียหลงคักเนี่ยโอ้ผู้สาวก็ โอ้ผู้สาวได้ยิ้มแล้วได้กินได้ยินสูตรเมียรักเมียหลงเนาะเอ้ยหลงไปฮอดสุดยอดเลยเลยเนี่ยหลงบ่มีบ่มีฟื้นเลยป่านถึกน้ำมันไผ่ไปแล้วพี่น้องเออเอาดีไม่ได้ละบัดนี้เออโอ้ยทั้งเอาทั้งเอาทั้งเอาเลยบัดนี้ที่เสียบกักเสียบเนี่ยเสียเนาะบัดนี้สูตรเมียรักเมียหลงนี่เนาะเอออันอยากได้สูตรเมียรักเมียหลงถามสูตรเราเด้อพี่น้องเด้อเออเราสวดมากที่จังของสาวบึงบ่เด้อของสาวบึงนี่สูตรผัวรักผัวหลงเด้อันนี้สูตรเมียรักเมียหลงเด้นี่หลงบักย่างคักหลงหัวปั๊บหัวปั๊มบ่เด้นี่เออป่านหลงคักก็น้ำมันไผ่ว่าซั่นไปโอ้บักย่างคัก